วันนี้เรามีข้อมูลที่แบบ น่าสนใจมากครับ เป็นเหมือนข้อความที่ส่งตรงมาจากแนวหน้าเลย แต่ไม่ใช่แนวหน้ารบที่ไหนนะครับ แต่อยู่ในร่างกายของเราเอง
อืม
เป็นข้อความจากทีมเม็ดเลือดขาว ที่เขาเปรียบเปรยว่าร่างกายเราเนี่ยคือสนามรบ และพวกเขาก็คือเหล่าทหารที่คอยปกป้องเราอยู่
ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะคะ การใช้มุมมองของเซลล์เม็ดเลือดขาวมาเล่าเรื่องเนี่ยทำให้เรื่องสุขภาพที่ดูซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายแล้วก็จับต้องได้ทันทีเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ซึ่งปกติเนี่ยหลายคนก็จะถามว่าควรกินวิตามินอะไรเสริมดี แต่ข้อความนี้บอกชัดเลยว่านั่นไม่ใช่คำตอบทั้งหมด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึง 7 วิธีที่เหล่าทหารเม็ดเลือดขาวอยากให้เราช่วย เพื่อที่พวกเขาจะได้ตบหนักตบแม่นและไม่ตายง่ายตามที่เขาว่ามาเลยครับ
ก็คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ ไม่ใช่การตามหาสุดยอดอาหารเสริมวิเศษอะไร แต่เป็นการกลับไปสู่พื้นฐานของการดูแลร่างกาย เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด ให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจริง ๆ ค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ข้อเรียกร้องข้อแรกจากทีมเม็ดเลือดขาวก็คือ เรื่องการนอน ในข้อความนี้มีเสียงจากจันลิม หรือก็คือเซลล์ลิมโฟไซต์บอกมาเลยว่า การนอนให้หลับลึกนี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ช่วงที่เราหลับลึกหรือ deep sleep นี่แหละค่ะ คือช่วงเวลาทองของระบบภูมิคุ้มกันเลย ตามข้อมูลบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาเดียวเท่านั้น ที่เซลล์เม็ดเลือดขาวจะสามารถบันทึกข้อมูลของเชื้อโรคที่เคยเจอ ลงไปในหน่วยความจำระยะยาวของระบบภูมิคุ้มกัน หรือที่เรียกว่า immunological memory ได้ค่ะ
ๆ อ๋อ เหมือนการอัปเกรดซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสในคอมพิวเตอร์ของเราทุกคืนเลยสินะครับ แต่ที่ผมอ่านแล้วสะดุดตามากๆคือ เขาบอกว่าถ้าเราอดนอนเนี่ย พวกเขาจะเกิดอาการความจำเสื่อม
ความจำเสื่อมเลยนะคะ
ใช่ครับ คือจำหน้าเชื้อโรคไม่ได้ว่าเคยสู้กันมาก่อน แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือ กาวที่เท้าของเซลล์ ที่เอาไว้ใช้ก่อติดกับเชื้อโรค ก็จะเสื่อมสภาพไปด้วย เดี๋ยวนะครับ นี่มันหมายความว่าแค่เรานอนไม่ดีคืนเดียว ทหารของเราจะทั้งจำศัตรูไม่ได้ แถมยังจับไม่ติดอีกต่างหากเลยเหรอครับ
โห ผลกระทบมันเกิดขึ้นเร็วขนาดนั้นเลยค่ะ กาวที่เท้าที่ว่าเนี่ยก็คือการเปรียบเปรยโปรตีนที่เรียกว่าอินเทกรินบนผิวเซลล์ ซึ่งมันจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อร่างกายเราได้พักผ่อนเต็มที่จริง ๆ พอเราอดนอน สารตัวนี้มันจะเปลี่ยนสภาพไปทำให้ความสามารถในการยึดเกาะผู้บุกรุกลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
โห เป็นปัญหาซ้อนสองชั้นเลยนะครับ คือระบบสอดแนมก็รวน ระบบจู่โจมก็อ่อนแอลง
ถูกต้องเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แต่มันก็มีคำถามขึ้นมาว่า แล้วสำหรับคนที่นอนเยอะล่ะครับ นอนครบ 8 ชั่วโมงเป๊ะๆเลย แต่ทำไมตื่นมายังรู้สึกเพลีย แล้วก็ยังป่วยง่ายอยู่ดี แบบนี้หมายความว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์ของพวกเขาล้มเหลวเหรอครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และชี้ไปที่ประเด็นสำคัญเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องระยะเวลา แต่มันเป็นเรื่องคุณภาพของการนอนด้วย
อ๋อ คุณภาพ
ใช่ค่ะ เราอาจจะนอนอยู่บนเตียง 8 ชั่วโมง แต่ถ้าการนอนนั้นถูกรบกวน เราอาจจะมีช่วงหลับลึกหรือ deep sleep แค่ไม่กี่นาทีก็ได้
ครับ
ปัจจัยที่รบกวนก็อย่างเช่น การดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอน หรือแม้กระทั่งนอนในห้องที่ร้อนเกินไป สิ่งเหล่านี้มันขัดขวางไม่ให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะหลับลึกได้เต็มที่ ผลก็คือถึงจะได้ชั่วโมงนอนครบ แต่เหล่าทหารก็พลาดรอบการฝึกซ้อมและอัปเดตข้อมูลที่สำคัญที่สุดของคืนนั้นไปอยู่ดีค่ะ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ มาถึงข้อที่ 2 อันนี้ทำเอาผมตกใจเลยครับ เป็นข้อความจากน้องนิวหรือ Neutrophil ที่ระบุชัดเจนเลยว่า น้ำตาลคือศัตรูเบอร์หนึ่ง
อืม เบอร์หนึ่งเลย
เดี๋ยวนะครับ ในข้อมูลนี้เขาใช้คำว่าเป็นอัมพาตเลยเหรอครับ นี่มันหมายความว่าแค่เรากินเค้กชิ้นเดียว ทหารของเราก็น็อกไปเลยทันทีอย่างนั้นเหรอครับ
คำว่าเป็นอัมพาตอาจจะฟังดูรุนแรง แต่ในทางวิทยาศาสตร์มันใกล้เคียงมากค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือค่า Phagocytic Index หรือดัชนีชี้วัดความสามารถในการกินเชื้อโรคของเม็ดเลือดขาวเนี่ย มันจะตกลงฮวบอย่างรวดเร็วและรุนแรงเลย หลังเรากินน้ำตาลเยอะๆ
ครับ
และผลกระทบนี้อยู่ได้นานหลายชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ที่ร้ายกว่านั้นมันมีอีกกลไกหนึ่งซ่อนอยู่ค่ะ
ยังมีอีกเหรอครับ
มีค่ะ คือในเชิงโครงสร้างโมเลกุลเนี่ย น้ำตาลกลูโคสกับวิตามินซีมีความคล้ายกันมาก ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวต้องใช้ประตูทางเข้าเดียวกัน
อ๋อ
พอเรากินของหวานเข้าไป น้ำตาลจำนวนมหาศาลจะกรูกันไปที่หน้าประตูแล้วก็แย่งกันเข้าเซลล์ทำให้วิตามินซีซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่เม็ดเลือดขาวต้องใช้ในการต่อสู้ เข้าไปในเซลล์ได้น้อยลงหรือแทบไม่ได้เลย
อย่างนี้ก็เป็นเหมือนการโจมตีสองทางเลยสิครับ คือ 1. ทำร้ายทหารของเราโดยตรงทำให้เขาอ่อนแอลง และ 2 คือไปตัดเสบียง ขโมยอาวุธที่เขาต้องใช้อีกด้วย
ใช่ค่ะ
ต่อให้เราอุตส่าห์กินวิตามินซีเข้าไปก็อาจจะเปล่าประโยชน์
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นผลกระทบแบบคูณสองที่น่ากลัวมาก ดังนั้นการลดหวานมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการควบคุมน้ำหนัก แต่เป็นการเคลียร์ทางแล้วก็ส่งเสบียงให้ทหารของเราโดยตรงเลยค่ะ
ทำให้พวกเขาวิ่งไวแล้วก็กินเชื้อโรคได้เก่งขึ้น
ใช่เลยค่ะ
ครับ ข้อต่อมาคือการเติมเสบียงครับ ในข้อความนี้บอกว่ามาจากหน่วยคลังแสง เขาบอกว่าอาวุธสำคัญอย่างแอนติบอดีที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันทำมาจากโปรตีนที่เรากินเข้าไปนี่เอง
อืม
เพราะฉะนั้นการกินโปรตีนให้ถึงจึงสำคัญมาก
และแหล่งข้อมูลก็เน้นย้ำนะคะว่าให้เน้นจากอาหารธรรมชาติเป็นหลักก่อน เช่น ไข่ต้ม อกไก่ ปลาหรือถั่วต่างๆ นอกจากโปรตีนแล้วก็ยังมีแร่ธาตุสำคัญอย่างสังกะสี หรือซิงค์ที่ช่วยให้เซลล์เม็ดเลือดขาวแบ่งตัวได้เร็วขึ้นเวลาเจอผู้บุกรุก
ครับ
ซึ่งก็หาได้จากอาหารธรรมชาติเหมือนกัน อย่างเช่นหอยนางรม ตับ หรือเมล็ดฟักทอง แต่ประเด็นเรื่องโปรตีนนี่มีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นซ่อนอยู่ค่ะ
อย่างเช่นอะไรล่ะครับ
คือมันมีองค์ประกอบเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ร่างกายเราไม่สามารถกักเก็บโปรตีนไว้ใช้เหมือนที่เก็บไขมันได้นะคะ
อ๋อ
ดังนั้นการที่เราอดมื้อเช้า กลางวันกินนิดหน่อย แล้วไปจัดหนักมื้อเย็นด้วยสเต็กชิ้นโตๆ ถึงแม้โปรตีนรวมทั้งวันจะถึงเป้า แต่มันก็ไม่ใช่วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ
ครับ
มันเหมือนกับการป้อนวัตถุดิบให้โรงงานผลิตอาวุธแบบเทโครงลงไปทีเดียว ตอนโรงงานใกล้จะปิดแล้ว
เทียบกับการทยอยส่งให้ตลอดทั้งวันแบบหลังย่อมดีกว่า
ใช่ค่ะ แบบหลังย่อมทำให้สายการผลิตเดินเครื่องอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพมากกว่า
เข้าใจเลยครับ คือต้องกระจายการกินโปรตีนไปในแต่ละมื้อ แต่มีอีกประเด็นที่ผมว่าดีมากๆเลย คือเขามีคำเตือนตัวโตๆมาด้วยครับ ว่าอย่าเพิ่งรีบไปหาซื้ออาหารเสริมอย่างสังกะสีหรือวิตามินต่างๆ มากินเอง
ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะร่างกายของเราต้องการวิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้ในปริมาณที่ไม่มากนัก การบริโภควิตามินเสริมเกินความจำเป็น หรือที่เรียกว่า overdosing เนี่ย จะทำให้ตับและไตซึ่งเป็นอวัยวะที่ต้องขับของเสียเหล่านี้ทำงานหนักเกินไป
ครับผม
และอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ ข้อมูลจึงแนะนำชัดเจนว่า หากรู้สึกว่าตัวเองอาจจะขาดสารอาหารจริง ๆ ควรไปปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเสมอค่ะ
อาหารเม็ดเลือดขาวในร่างกายเราครึ่งกองทัพจะพากันไปแอบอู้งาน
อู้งานเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือจะไปเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดเฉยๆเลย เรียกว่า marginated pool
ซึ่งเป็นภาวะที่เกิดขึ้นจริงตามธรรมชาติค่ะ ในระบบไหลเวียนเลือดของเราจะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มแรกคือ circulating pool ที่ไหลเวียนไปกับกระแสเลือดหลักอย่างรวดเร็ว ส่วนอีกกลุ่มก็คือ marginated pool ที่ว่านี่แหละค่ะ พวกเขาจะเคลื่อนที่ช้าๆ เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือด เพื่อเตรียมพร้อมตอบสนองต่อการอักเสบในเนื้อเยื่อบริเวณนั้นได้ทันที
แต่ทางแก้ที่เขาแนะนำมานี่ง่ายมากเลยครับ เขาบอกว่าแค่เราลุกขึ้นเดิน หรือออกกำลังกายเบาๆ การที่หัวใจสูบฉีดแรงขึ้น จะเหมือนเป็นการถีบทหารที่เกาะอยู่ให้หลุดออกมาลาดตระเวนในกระแสเลือดทันทีเลย
อืม
เหมือนเราได้ทหารเพิ่มขึ้นมาฟรีๆ
ใช่ค่ะ 2 เท่าเลย
ในพริบตาเดียว
และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งของประเด็นนี้ค่ะ มันหมายความว่าแค่การลุกขึ้นเดินเร็วๆ สัก 5 นาทีก่อนมื้ออาหาร ก็สามารถเพิ่มจำนวนทหารลาดตระเวนในกระแสเลือดของเราได้อย่างมีนัยสำคัญ
แค่ 5 นาทีเองนะครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงเวลาที่ร่างกายกำลังจะเจอกับสิ่งแปลกปลอมที่อาจปนมากับอาหารได้ มันเป็นการลงทุนทางสุขภาพที่น้อยมาก แต่ให้ผลตอบแทนด้านความปลอดภัยที่สูงและรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ
ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักหน่วงเสมอไป
ถูกต้องค่ะ แค่การขยับร่างกายอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถเรียกทหารกองหนุนของเราออกมาปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วค่ะ
ข้อที่ 5 อันนี้เป็นเรื่องของสุขภาพจิตที่ส่งผลต่อร่างกายโดยตรงเลย เขาแนะนำตัวร้ายของเรื่องนี้มาเลย นั่นก็คือความเครียดที่จะหลั่งฮอร์โมนชื่อคอร์ติซอลออกมา
อืคอร์ติซอล
ค ซึ่งเปรียบเสมือนบอสบ้าอำนาจ หรือยาฆ่าแมลงสำหรับเม็ดเลือดขาวเลยทีเดียวครับ
เนี่ยมีผลกดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงเลย ในข้อมูลอ้างถึงเสียงจากพี่โมโนหรือเซลล์โมโนไซต์ที่บอกว่าคอร์ติซอลจะสั่งให้เซลล์เม็ดเลือดขาวระเบิดตัวเอง ซึ่งเป็นกระบวนการที่เรียกว่า apoptosis
ระเบิดตัวเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ และยังทำให้ต่อมไทมัส ซึ่งเปรียบเสมือนโรงเรียนฝึกทหารของ T เซลล์ฝ่อลงด้วย มันคือการทำลายกองทัพทั้งในปัจจุบัน และตัดกำลังการผลิตทหารใหม่ในอนาคตไปพร้อม ๆ กันเลย
โห ฟังแล้วนึกถึงช่วงที่ผมทำงานหนักๆ แล้วป่วยง่ายมาก ตอนนั้นก็นึกว่าเป็นเพราะนอนน้อยอย่างเดียว แต่พอมาเห็นกลไกที่คอร์ติซอลสั่งฆ่าทหารตัวเองแบบนี้ มันน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ
ประสบการณ์นั้นสะท้อนกลไกนี้ได้ดีมากค่ะ แต่โชคดีที่ร่างกายเราก็มีระบบรับมือเช่นกัน แหล่งข้อมูลแนะนำวิธีแก้ที่เรียบง่ายอย่างการหัวเราะ การดูเรื่องตลกหรือการกอด
ครับ
เพราะการทำสิ่งเหล่านี้จะช่วยหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุข อย่างออกซิโทซินและเอนโดรฟินออกมา ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้ไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกดีนะคะ แต่มันทำหน้าที่เป็นเหมือนหน่วยกู้ภัยทางชีวเคมี ที่เข้าไปต่อต้านคำสั่งทำลายล้างของคอร์ติซอลโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ ช่วยให้ทหารของเรารอดชีวิต
ใช่ค่ะ และกลับมาทำหน้าที่ได้อีกครั้ง
ต่อกันที่ข้อ 6 ครับ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก เขาบอกว่ากองทัพหลักของเซลล์ภูมิคุ้มกันกว่า 70%อาศัยอยู่ที่ลำไส้ของเราครับ ในบริเวณที่เรียกว่า GALT
70%เลยนะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญคือ ทหารของเราต้องทำงานร่วมกับแบคทีเรียเจ้าถิ่น หรือโปรไบโอติกส์ที่เปรียบเหมือนเอเลี่ยนในท้องของเราเลย
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ จะเห็นได้ว่าลำไส้ไม่ใช่แค่ระบบย่อยอาหาร แต่เป็นศูนย์กลางบัญชาการของระบบภูมิคุ้มกันเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างเซลล์ภูมิคุ้มกันกับจุลินทรีย์ในลำไส้เป็นแบบพึ่งพาอาศัยกัน จุลินทรีย์ที่ดีจะช่วยฝึกเซลล์ภูมิคุ้มกันของเรา ให้รู้จักแยกแยะระหว่างมิตรกับศัตรู และตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมได้อย่างเหมาะสม
ถูกต้องเลยครับ เขาบอกว่าเราต้องเลี้ยงเอเลี่ยนที่ดีเหล่านี้ด้วยอาหารของมัน ซึ่งก็คือพรีไบโอติกส์ที่มาจากผักและใยอาหารต่างๆ
อืม
เพื่อให้มันแข็งแรงและช่วย train ทหารเม็ดเลือดขาวของเราให้เก่งขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราท้องผูกบ่อยๆ หรือกินแต่ของทอดของมัน ก็เหมือนการปล่อยให้แบคทีเรียตัวร้ายเข้ามายึดเมือง แล้วกองทัพของเราก็จะอ่อนแอตามไปด้วย
ประเด็นนี้เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อยาปฏิชีวนะไปเลยนะคะ ในขณะที่ยาปฏิชีวนะจำเป็นอย่างยิ่งในการช่วยชีวิตจากการติดเชื้อแบคทีเรียรุนแรง แต่มันก็เปรียบเสมือนการใช้ยุทธวิธีเผาให้ราบกับระบบนิเวศในลำไส้ของเรา
อ๋อ คือมันไม่แยกแยะ
ใช่ค่ะ มันไม่แยกแยะระหว่างแบคทีเรียดีกับร้าย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการฟื้นฟูสุขภาพลำไส้หลังได้รับยาปฏิชีวนะจึงสำคัญมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องของการย่อยอาหาร แต่คือการสร้างกองบัญชาการหลักของกองทัพเราขึ้นมาใหม่ จากศูนย์เลยทีเดียวค่ะ
และแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ 7 ครับ เป็นข้อความจากหน่วยจราจรที่มาเตือนสติในเรื่องที่เบสิกที่สุด แต่คนก็มักจะลืมกันมากที่สุด
เรื่องอะไรคะ
นั่นก็คือการดื่มน้ำครับ เขาบอกว่าทหารเม็ดเลือดขาวเดินทางผ่านเลือดและน้ำเหลือง ซึ่งมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก
ถูกต้องค่ะ เลือดของเราประกอบด้วยน้ำถึงประมาณ 92%เลยนะคะ ส่วนน้ำเหลืองก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักเช่นกัน ระบบทั้งสองนี้เปรียบเสมือนเครือข่ายถนนและทางด่วนที่ให้เซลล์ภูมิคุ้มกันใช้เดินทางไปทั่วร่างกาย
การเปรียบเทียบในแหล่งข้อมูลนี้ชัดเจนมากครับ เขาบอกว่าถ้าเราดื่มน้ำน้อย เลือดก็จะข้นหนืด เหมือนรถติดในกรุงเทพเลยครับ
อืม เห็นภาพเลยค่ะ
กว่าทหารของเราจะฝ่ารถติดไปถึงที่เกิดเหตุ เชื้อโรคก็อาจจะลุกลามไปแล้ว แต่ผมสงสัยว่ามันเป็นแค่เรื่องความเร็วในการเดินทางอย่างเดียวหรือเปล่าครับ หรือการขาดน้ำมันสร้างปัญหาอื่นให้พวกเขาด้วย
เป็นมากกว่าเรื่องความเร็วค่ะ การขาดน้ำยังส่งผลโดยตรงต่อด่านหน้าของเราด้วย นั่นคือเยื่อเมือกต่างๆ ในโพรงจมูกและลำคอ
ครับ
ปกติแล้วเยื่อเมือกเหล่านี้ต้องชุ่มชื้นอยู่เสมอเพื่อดักจับเชื้อโรคที่เข้ามากับอากาศ แต่เมื่อเราดื่มน้ำไม่พอ เยื่อเมือกเหล่านี้จะแห้งและอาจแตกออก เกิดเป็นรอยแยกเล็ก ๆ ที่มองไม่เห็น
ซึ่งก็เหมือนเปิดประตูเมืองให้เชื้อโรคเข้ามาง่าย ๆ เลย
ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นการดื่มน้ำให้เพียงพอ จึงเป็นการดูแลกำแพงเมืองให้แข็งแรง ไปพร้อม ๆ กับการดูแลเส้นทางคมนาคมภายในให้โล่งสะดวกค่ะ
พอฟังครบทั้ง 7 ข้อแล้วในบทสรุปเขาก็เขียนทิ้งท้ายไว้อย่างน่าประทับใจมากครับ เขาบอกว่า ทีมเม็ดเลือดขาวทำงานให้เราตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด ไม่มีลาป่วย และพร้อมจะสละชีวิตเพื่อปกป้องเราเสมอ
เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตโดยรวม ไม่ใช่การพึ่งพาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษ
ครับ
การสร้างสมดุลที่ดีในทุกๆ ด้าน คือการสร้างฐานทัพที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเอง แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจจากข้อที่ 6 ที่ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันค่ะ
ประเด็นไหนล่ะครับ
ก็คือประเด็นที่ว่า 70%ของกองทัพภูมิคุ้มกันของเราอาศัยอยู่ในลำไส้ และต้องทำงานร่วมกับแบคทีเรียเจ้าถิ่นที่เปรียบเหมือนเอเลี่ยน ซึ่งในทางเทคนิคแล้วไม่ใช่เซลล์ของมนุษย์
อืม จริงด้วยครับ
นี่ก็น่าคิดนะคะว่า ถ้าทหารของเราต้องพึ่งพาสิ่งมีชีวิตอื่นที่ไม่ใช่เซลล์ของเราเองในการทำงานคำจำกัดความของตัวเราจริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่คะหรือว่าร่างกายของเราไม่ใช่แค่คนคนเดียว แต่คือระบบนิเวศที่ซับซ้อนที่ต้องพึ่งพากันและกันเพื่อความอยู่รอด